สวัสดีครับผม ผมนายนาจารย์นะครับอ่ะมื้อนี้นะครับผมมื้อนี้มีเซอร์ไพรส์นะครับผม <laughs> เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะครับผมเห็นพิณตัวนี้บ่ครับผมเห็นพิณตัวนี้บ่ครับอ่าพิณตัวเขียวๆนี่นะครับผมเป็นพิณของพี่ Mody นะครับผม Mody หลายๆคนก็ได้ยินแต่ชื่อนะครับผมได้ยินแต่ชื่อ Mody บ่เคยเห็นหน้าจักเที่ยมื้อนี้อ้ายเพิ่นมีเซอร์ไพรส์นะครับผมมาเซอร์ไพรส์นะครับผมเดี๋ยวมื้อนี้ไปพบกับตัวจริงเสียงจริงนะครับ พี่ Mody นะครับผม Mody guitar ขอนแก่นนะครับผมที่อ่ามื้อนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับผมที่พี่มดได้แวะมาหานะครับผมแวะมาเยี่ยมนะครับผมที่ช็อปอ่านายนาจารย์สตูดิโอนะครับผมเดี๋ยวมื้อนี้พบกับพี่ Mody นะครับตัวจริงเสียงจริงนะครับผม
อา
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับ
อ่านี่นี่ครับตัวจริงเสียงจริงนะครับพี่มด
เฮ้ย
พี่มดดี้ อ่ากีตาร์ขอนแก่นนะครับผมนี่เห็นบ่ครับนี่คือตัวจริงที่อ่าพี่ Mody เห็นเลยนะครับผมเคยได้ยินแต่ชื่อเสียงเนาะนี่โลโก้นี่ครับผมโลโก้ตัว
อา
เอ็ม นี่นะครับผม
ครับผม
มีที่เดียวนะครับคือของพี่ Mody guitar ขอนแก่นนะครับผมนี่นะครับผมมือนี้ตัวจริงเสียงจริงนะครับผมตื่นเต้นนะครับผม
เนี่ย มาเซอร์ไพรส์เนาะ
<laughs> ตื่นเต้นว่าเซอร์ไพรส์ครับผมโอ้คนขอนแก่น
แล้วมาหลอกหลอนเขาเลยนะ <laughs> แล้วมาหลอกมาหลอน
<laughs> เออครับผมเป็นไงครับพี่ช่วงนี้พิณก็เฮ็ดรุ่นใหม่บ่ครับมีรุ่นใหม่รุ่นไหนแนะนำบ่ครับนำเสนอ
เดี๋ยว ยัง ยังบ่มีรุ่นใหม่ครับ
หยังครับ
แต่ว่าเพียง เพียงแต่ว่าตอนนี้ปิกอัปที่เฮ็ดเองนี่อัปเกรดจากหน้าไม้เป็นหน้าพลาสติก เป็นแบบเหมือนปิกอัปพวกทั่วไปแบบนี้
อ๋อครับครับ
อาเป็นเป็น
ปกติไอ้เป็น signature ของพี่มดเนาะครับเนาะ
เป็นพลาสติก อา
signature จะเป็นจะเป็นไม้นะครับผม
ใช่ๆ
อันนี้สิเปลี่ยนใหม่เนาะครับเนาะ
แม่นเปลี่ยนไปแล้วล็อตเนี้ย
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นพลาสติก
แต่มันก็บ่มี
อ๋อเปลี่ยนไปแล้วอ
ครับ มันบ่มีผลหยังดอกื
ม
แต่เพิ่มเพิ่มแต่ความสวยงามซื่อซื่อ
มีผล
บางคนก็มักเป็นไม้ บางคนก็มักเป็นพลาสติก
ครับอ่ารุ่นใหม่ที่ว่าเฮ็ดมาเป็นอิหยังเกาะอ่าเมเมเปิลว่ะ
คอเผาบ่ เมเปิล
เมเปิลที่ว่าไอ้
Rosette Maple
อ๋อมันมันคือหยังครับ
Rosette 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 Maple คือเมเปิลเผาเหมือนในกีตาร์ที่เขาเฮ็ดทั่วไปอะ
Rosette เมเปิลเผา
มัน อ่า อาจจะอธิ อธิบายในคลิปนี้เลย
อ๋อได้ได้ครับผมได้ครับอา
ข้อดีของมันคือ Rosette Maple นี่ที่เขามาเฮ็ดกีตาร์กันเนี่ย
ครับ
คือมันได้เสียงหาง หาง หางแหลม หางใสของมันเวลาเล่นนะ
อื ม
เวลาเล่น หางมันนะ มันจะกุ้งกิ้ง
Rosette คือเผาแม่นบ่ครับเอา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 ไม้เมเปิลเนี่ยให้เผาคล้ายว่าไปไปลนไฟหยังประมาณนี้บ่ครับพี่รึเผาเลย
ๆ อาเผาเผา ครับ มันสิเผาเหมือน เหมือน เหมือนเราเผาถ่านน่ะ
โอ้
มันต้องให้ออกซิเจนน้อย
เป็นไงครับ อืม
มันจั่งสิไหม้ส่ำกันหมดข้างในเดะสังเกตบ่ว่า
อื ม
มันไหม้ส่ำกันหมด
ครับ
เวลาเราเจาะเราหยังมันก็เป็นสีนั้นหมดเลย
อืม
น่ะ ใน Rosette Maple
โอ้โฮนี่คือศาสตร์ศาสตร์ของไม้จริงๆนะครับผมนี่ครับผมพี่ Mody นะครับผม
แต่ว่า
สุดยอด
กำลังสิเฮ็ด
ครับ
กำลังสิเฮ็ดออกมาล่ะ แต่ว่าเฮ็ดมาแล้วเป็นต้นแบบนะ
อาครับได้เบิ่งอยู่ครับตัวนั้นครับอา
มีคนไปเยี่ยมอยู่ช็อปปึ๊บ ซื้อไปเลยครับ <chuckles>
<chuckles>
มีตัวเดียวเอาเลย <chuckles> โอ้โฮ
เออ ครับ
ตอนตอนแรกว่าจะเฮ็ดไว้ให้อ่าลูกค้ามาลองว่าเสียงมันเนี่ยลองเบิ่งซิ
ครับ
มันต่างกันบ่แต่แต่เวลาเราลองมันต่างกัน ต่างกันเรื่องหางมันหางมัน
หางเสียง
มันสิกิ้งกิ้งกิ้งแหม
ครับอืมเสียงเสียงไบรต์
มันสิบ่แบบ
ไบรต์ขึ้นไบรต์
อ่ามัน หางมันนะ
อืม
มันจะเหมือนกีตาร์ที่มาอ่าเป็นอ่า fingerboard ไม้ไม้ดำอ่ะไม้ไม้ ebony
ครับ ไม้ Ebony
กับไม้อ่าขาวไม้เมเปิล
อืม
feel มันสิต่างกัน มันสิให้เสียง ebony มันสิให้เสียงหางแหลมกิ้งกิ้งกิ้งจั่งหน่อยน่ะเหมือนกัน เหมือนไม้ยูงนี่ล่ะไม้ยูงก็สิให้หางแหลมนิดหนึ่งกิ้งกิ้งกิ้งอ่าแม่น
แม่น แม่นครับใสครับอืม
เหมือนกันเพราะเพราะว่าเวลาเราเผาไม้อะไม้มันสิแห้ง
Roasted นะพี่เนาะ Roasted Roasted
Roasted roasted
Roasted
โร roasted maple
Maple อืมนะครับผมเป็น
ฝรั่งมันเฮ็ดมาก่อนแล้วบ่ได้มีเทคโนโลยีใหม่หยังดอกแค่เลียนแบบเขาเอามาเฮ็ดให้พิณซื่อ
<chuckles> แต่ว่า หลาย ๆ ท่านก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วเนาะครับเนาะ ไม้ที่พี่มดเฮ็ด ตัวนั้นผมก็เคยเห็นอยู่
อ่า
อา ตัวนั้นน่ะ แต่ว่าไปแล้ว
ไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดใหม่เดี๋ยวซื้อมาให้ลอง
<laughs> ครับผม อื
เวลามา
ม ครับผม
ฮู้หม้องแล้ว
ครับ <laughs> โอ้
<laughs> เดี๋ยวสิมาดู๋ๆฮู้หม้องแล้ว
นี่ครับผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับขอบคุณพี่มดมากนะครับ
roasted maple
วันนี้ โอ้ มาเยี่ยมเยียนถึงสตูดิโอนะครับผม กรุงเทพนะครับ ที่จริงเป็นคนบ้านเดียวกันนะครับ ขอนแก่นนำกัน
เออเออ
<laughs> พี่มดอยู่ในเมืองนะครับ ผมก็อยู่ชานเมืองทางสีชมพูพู้นล่ะ
ครับผม
อ่า ขอบคุณหลาย ๆ ครับพี่มดนะครับ
อืม
จั่งใดก็ฝาก อ่า ค่ายพิณนะครับผม Mody guitar ขอนแก่นนะครับเด้อ
อ่า
นะครับผม อันนี้บ่ต้องฝากดอกระดับ
บัดนี้บัดบัดนี้อ้ายฝากให้ฝากค่ายพิณหน้าจาน
<laughs> เออ <laughs> อย่าง
<laughs> เออ
อย่างพี่มดนี่ไม่ต้องฝากแล้วนะครับผม เพราะว่า
<laughs>
กระบี่มือหนึ่งของเมืองไทยนะครับผม
โอ้ยอย่าว่าอย่าว่างั้นย่องไปหลายคนสร้างเนาะเอ้ย
<laughs> โอเคครับผม ขอบคุณหลาย
ครับอ่าสวัสดีครับ
ๆ ครับ ขอบคุณครับผม